CTCK Copter Cooking ครับสวัสดีครับผม เตอร์ Cooking นะครับผมเราจะมาทำอาหารนะครับซึ่งเมนูในวันนี้นะครับผมเราจะมาทำกระเพราไก่ไข่ดาวนะครับผมซึ่งเมนูหลักๆนะครับก็จะมีกระเพรานะครับผมไก่ไข่กระเทียมพริกนะครับผม ก็เป็นวัตถุดิบที่สามารถหาได้นะครับผมภายในบ้านนะครับสำหรับถ้าบ้านใครเนี่ยปลูกผักนะครับ ส่วนเครื่องปรุงนะครับผมก็จะมีพริกไทยนะครับน้ำตาลนะครับผมเพิ่มรสชาติเกลือนะครับแทนน้ำปลาเพราะว่าน้ำปลาเนี่ยมันจะคาวน้ำมันนะครับผมน้ำมันนี่จะเป็นน้ำมันอะไรก็ได้นะครับผมไม่ว่าจะเป็นน้ำมันพืชน้ำมันอะไรก็ได้นะครับยกเว้นน้ำมันรถนะ แล้วก็ซีอิ๊วขาวนะครับส่วน น้ำมันหอยเนี่ยเราไม่มีนะครับผมก็ไม่ใช้นะครับ <coughs> เรามาเข้าสู่วิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับผมสำหรับ การจะทำกะเพรานะครับเราก็ต้องซอยพริกนะครับผมแล้วก็ ตำหอมนะครับตำกระเทียมเนาะ ไม่ใช่หอมกระเทียมกระเทียมพูดผิดขออภัย ไอ้รถเฮีย แล้วนะครับผม หั่นนะครับหั่นพริกหั่นพริกหั่นพริกหั่นนะครับ จึ๊บจึ๊บจึ๊บกูเสียวจริงๆเลยมีดเนี่ยไม่ค่อยได้ใช้มีดนะครับเนี่ย หั่นละ พริกนี่จะเป็นพริกอะไรก็ได้นะครับผมพริกสดนะครับหรือพริกแห้งนะครับผมพริกแห้งนี่มันจะไม่หอมนะ แนะนำนี่คือพริกสดนะครับ แต่จะใช้พริกอะไรก็ได้นะครับผม พริกสีเขียวเนี่ยมันจะเผ็ดน้อยกว่าพริกสีแดงนะครับซึ่งบ้านผมไม่มีพริกสีแดง เอากันตรงๆเลย นะหั่นหมดนี่แหละ คุณชอบกินกี่เม็ดชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากก็ แล้วแต่นะครับผม โอเค แล้วก็เอาหอมมาตำเลยครับผมสำหรับวิธีการต่อไปนะครับผมคือการตำกระเทียมนะครับ เราจะเอากระเทียมมาให้พอสมควรนะฮะ สำหรับคนที่จะกินนะครับผมก็ตำลงไปเลย ให้มันแตกก็พอนะครับไม่ต้องตำละเอียดนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเละนะครับผม ต่อไปครับผมพริกนะครับใส่ไปเลยครับ มันจะกระเด็นนะครับผมให้เอามือปิดด้วยนะครับกระเด็นใส่หน้ากูด้วยอ้อ ไม่คำหยาบคายขออภัยนะครับผมนี่ครับตำเสร็จก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับผม ประมาณนี้นะ ก็ เอาช้อนมานะครับตักเลยเขี่ย แล้วก็ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการตั้งกระทะนะครับเพื่อเจียวนะครับผม นะผมสำหรับการหมักไก่นะครับผมนายร้อยก็จะเป็นคนหมักนะครับ
เอ้ยไอสัตว์มึงพูดทำควยอะไร
ใส่ เขาเรียกว่าอะไรซีอิ๊วขาวนะครับผมแล้วก็พริกไทยเล็กน้อยนะครับผม ไม่น้อยละไอสัตว์ไม่น้อยละไอเหี้ย แล้วก็คนๆนะครับผมนี่คือการหมักไก่นะครับหมักไก่อยู่15นาทีนะครับผม
15 minutes later.
ก็ต่อจากนี้นะผมก็จะเป็นการเจียวนะครับผมอันนี้เป็นเทค2นะครับ เราจะไป ส่วนเฟลเนี่ยเราจะไปดูเบื้องหลังเอาคนเดียวนะโอเค นะครับส่วนไฟนะครับผมที่เราจะเจียวนะครับเป็นไฟอ่อนนะครับผม
เบาแก๊สนิดนึงดิ
เอาหมู
ใส่เยอะเกิน นะครับผมถ้าตอนนี้นะครับก็จะเป็นการ เจียวนะครับโอ้ my god นะครับก็สำหรับใครนะครับ เด็กนะครับที่อายุต่ำกว่า15ปีนะครับผมก็อยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับเพราะว่าน้ำมันเนี่ยอันตรายมากเลยนะครับผมไฟเนี่ยนะ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็จะเป็นการใส่ไก่ที่เราหมักเลยนะครับ ช้อนครับผมทีมงานครับช้อนครับทีมงาน
นี่ก็ได้นี่ก็ได้ครับ
ขอช้อนดีกว่าครับผมช้อนดีกว่าครับ
เร็วๆครับเร็วๆครับ
ถ้าเราใส่หมูนะครับผมก็จะเพิ่มไฟนะครับให้ไฟมันแรงขึ้นนะครับผมโอ้โหตะกี้มันแรงเกินไปไหมครับ อันนี้ก็จะเป็นการใส่ไก่ทั้งหมดนะครับผมก็เกือบกี่ขีดนะที่ซื้อ
2 ขีด
2 ขีดนะครับผมใส่หมดเลยนะครับแหมนี่เป็นการทำนี่กินแค่4คนแต่มึงใส่เยอะชิบหายเลยนะครับ
ตักดิ
ไม่รู้ว่าจะแดกไหม อ่ะโอเค นี่ก็จะเป็นกะก็ตอนที่เราใส่หมูลงไปนะครับผมเร่งไฟนะครับเร่งไฟให้มัน แรงขึ้นนะครับผมเพื่อทำการให้หมูมันสุกนะครับสุกเร็วขึ้นนะ เดี๋ยวมันจะไหม้มันจะไหม้สัตว์มันจะไหม้ เร็วพัดโอ้ยเหี้ยสะบัดน้ำมันโดนโทษครับผม
เฮ้ยบัง
ตอนนี้เชฟนี่ฟางเลยครับ สับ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  เป็นก้อนเห็นไหม ตักหมดเลยเห็นไหมตักหมดเลยนะครับผม
เฮ้ย
การใส่ไก่สับที่ดีนะครับตักเป็นก้อนนะครับผมแล้วก็ค่อยผัดนะครับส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 ับนะครับผมถ้าเทใส่ทีเดียวเลยเนี่ย
ดี
มันจะติดกันเป็นก้อนนะครับยากนะครับผม
ไอ้เบอร์หอมดิ
ต้องไฟอ่อนๆนะครับ
ไอ้เบอร์หอมดิ
พอหมูเริ่มได้ที่นะครับผมทำการไฟอ่อนๆนะครับไม่งั้น พวกพริกหรือกระเทียมที่อยู่ข้างในนะครับมันจะเริ่ม เขาเรียกว่าเริ่มไหม้นะครับโอเคครับผมกะเพรามาเลยครับ
เอาครับผม
จากนี้ก็จะเป็นการทำให้ กะเพรานะครับผมสุกหอมนะครับหมูสุกแล้ว ถ้า Facebook มีกลิ่นนี่คงจะดีนะครับ
เฮ้ยขอซอสซีอิ๊วหน่อยดิ
ซอส ใส่น้ำตาลนิดนึงโอเคใส่น้ำตาลก่อนหรือใส่เกลือดีกว่า
ใส่เกลือดีกว่า ใส่เกลือดีกว่า
น้ำตาลเพิ่ม texture นะครับผม แล้วก็ใส่เกลืออีกนิดนึงนะครับ ให้มันพอมีรสชาติ อีก
พอแล้ว
มันเค็มหมูแล้วชิบหาย
ไม่เอา
เติมน้ำนิดนึงครับผมเติมน้ำนิดนึง
น้ำมาน้ำมาเร็วน้ำมาเร็ว มึงก็
มันจะกลายเป็นต้มกะเพราไว้ชิบหาย เฮ้ยทำไมสีมันใสอย่างนี้ไม่ได้ คือเราไม่มีเขาเรียกว่าอะไร ซอสหอยนางรมนะครับก็ มันก็เลยนะมันก็เลยดูใสๆนะครับ
พริก
กูว่าเค็มแน่ไตแน่นะครับ
ไม่ตายหรอกเชื่อผมเป็นเชฟอันดับหนึ่งครับ
นี่อันดับหนึ่งนะครับผม เชฟอันดับหนึ่งบ้านศพวงครับ ยอด
ไปสุดเลยเอาดับ
นี่ ไฟแรงเลยครับไม่แน่ครับผมไม่แน่
ยังครับยัง
ยังนะ
ยังครับยังไม่เบาแก๊สอีกยัง
นี่นะครับผมก่อนที่หน้าตาจะได้เป็นอย่างนี้นะครับผมไข่นะนี่ไข่ สวยมากเดี๋ยวเราก็ไปเอาข้าวสวยมานะครับผม โอเค ดูซิว่ามันจะน่ากินแค่ไหนนะครับว่าบวกกับข้าวสวยนี่ครับผมนี่ก็เป็นส่วนของกะเพรานะครับสำหรับใครที่คิดว่ามันยัง texture มันยังเผ็ดไม่พอนะครับก็เติมพริกไทยให้มันหอมก็ได้นะครับผม พริกไทยนะกูไทยเอง คนอื่นเขา ทำของเขา
กูแหละกูไม่ได้ทำอะไรเลย
นะ นี่นะใส่ โอเคมันก็จะมีกลิ่นหอมขึ้นมานะครับผมก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับผมสำหรับผัดกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับแต่ไม่มีถั่วฝักยาวนะสำหรับถั่วฝักยาวนี่ก็ผัดใส่ไปนะ โอเคก็สำหรับกลุ่มของพวกเรานะครับผมสำหรับการทำผัดกะเพราไก่ไข่ดาวนะครับของกลุ่มของ เอาใหม่สำหรับกะเพราไก่ไข่ดาวของกลุ่มของพวกเรานะครับผมก็ต้องจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณที่รับชมครับผมสวัสดีครับ